โอ้โห ปั๊บ ดีดี Golfjetsup ครับ สวัสดีครับ FC Golfjetsup ครับ จำกันได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน นี่อยู่ตึก Thaniya นะครับ อยู่ที่งาน Thaniya Driver Fair อยู่ที่ลานอีเวนต์ชั้น G นะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานโดยรวมกัน งานนี้จัดขึ้นวันที่ 6 ถึง 18 สิงหาคมนะฮะ เข้ามาถึงนะครับจะเป็นบูธของ PRGR แล้วก็ TSURUYA นะฮะ จะเป็นพวก Driver แล้วก็มีเหล็กด้วยนะ แต่ว่างานนี้จะเน้น Driver นะฮะ มาดูกันคร่าวๆนะ นี่ รุ่น LS นะฮะ ถ้าเป็นสาย Amateur ก็น่าจะ รู้จักกันอย่างดีนะฮะ นี่ Super Egg นี่มาจากรุ่นที่เป็นรูปไข่นะ แล้วก็ทาง PRGR ก็ ต่อรุ่นรุ่นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Super Egg แล้วนะครับ คือเขาก็จะเน้นเป็นหัวไม้ตีง่ายนะฮะ นี่ตอนนี้ก็สวยนะ RSX นี่ ที่สำคัญนะครับ หัวตรงนี้มีให้ demo ได้ด้วยนะ อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมในสาย amateur นะนี่ ซูเปอร์แมน นี่เห็นไหม เป็นรูปซูเปอร์แมนเลย Premium Distance นี่ ที่สำคัญนะ Made in Japan นะตัวนี้ เห็นไหม Non conforming นั่นหมายถึงว่าตัวนี้แข่งขันไม่ได้นะครับ เป็นหน้าเด้ง นะฮะ หน้าเด้งก็ ถ้าเป็นสาย amateur นี่ก็จัดเต็มไปเลยครับ ไม่ต้องยั้ง มาทาง ด้านซ้ายก็จะมีเป็นหัวไม้มือสองเหมือนกันนะ อันนี้เป็นร้านฮานามินะครับ อยู่ชั้น2 Thaniya นะครับ ร้าน ฮานามิข้างร้านพี่เด่นเอลากอนนะครับ นี่ดูเดี๋ยวพาไปดูกัน นะ เอาแบบเร็วๆเลยนะ ตรงนี้ มีทั้งใหม่ และมือสองนะครับ มีทั้งใหม่และมือสองดูกันเอาเองนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ ส่วนใหญ่จะเป็น สาย amateur ทั้งหมดนะครับ นะ ก็ต้องมาเลือกดูเอานะครับ นี่บูธของ SRIXON XXIO นะครับ นี่อันนี้ก็ XXIO มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ มาดูของผู้หญิงบ้างนี่ สีหวานๆ ตรงนี้ก็ถ้าอยากจะทดสอบ demo ก็สามารถสอบถามพนักงานได้นะครับ เพราะว่าเรามี นี่ บูธ ที่ตั้งขึ้นมานะครับสำหรับ ซ้อมได้นะฮะเป็นเครื่องของ Uneekor ที่โปรเจกต์เคย ไปทดสอบมาแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องฉายเป็น BenQ นะนี่หัว SRIXON นะ อย่าลืมว่าก้านสามารถเปลี่ยนได้เลยนะตัวนี้ ถ้าอยากจะลองทดสอบนะ เดี๋ยวพาไปดูก้านด้วย นี่ก้าน driver หรือหัวไม้สามก็ได้นะฮะ นี่มี TPT นะครับ มี Mitsubishi มี Fujikura นะฮะ ถ้ารุ่นของ Mitsubishi ที่ดังๆก็จะมีอะไรบ้าง เนี่ย Grand Basara นะ อันนี้ Grand Basara มี Tensei มี Diamana นะครับ ส่วนของฟูจิที่ดังๆก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ Ventus นะครับ ที่กำลังดังสุดๆเลยนี่ Ventus นะครับ นี่หัวที่ sleeve ก็จะเป็นแบบ Universal นะครับ สามารถใส่ลองได้กับหัวไม้พวก TaylorMade Callaway อะไรได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาลองก้านกันได้นะ ใครอยากลองก็ติดต่อตรงนี้ได้เลย คนละ 10 นาทีนะครับ โปรเจกต์ขอแจ้งโปรโมชั่นภายในงานนะครับ ทุกๆการช็อป 3,000 บาทนะฮะ รับสิทธิ์ลุ้นรับแพ็กเกจ Play and Stay นะครับ ที่สนาม Springfield Village Golf and Spa และ Springfield Royal Country Club อยู่ที่หัวหิน รับทันทีเลย 1 สิทธิ์นะฮะ1สิทธิ์เนี่ยจะได้ไปตีกอล์ฟแล้วก็ไปนอนเนี่ย2ท่านนะฮะ จับฉลากทั้งหมด 5 รางวัลนะฮะ สมมุติว่าเราซื้อหัวไม้ไป 30,000 บาท เราจะได้ คูปองที่เราจะจับรางวัลเนี่ยทั้งหมด 10 ใบนะฮะ จะประกาศผลเนี่ยวันที่ 23 สิงหาคมนะครับ บนช่องทางเพจของ Thaniya เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุปกรณ์ KASCO กันหน่อยนะครับ
Mini Driver ของ UFO นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด
ครับผม
คือนี้ความยาวนี่มันจะประมาณหัวไม้สามเหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ว่าตีวงสวิงแบบว่าไม่แน่นอนหรือไม่เที่ยง
อืม
เวลาเราตี driver นี่ความยาวมันยาวใช่ไหมครับ
ครับผม
ประมาณ 46 ณปัจจุบันเนี้ย
อืม อืมครับ
แต่เวลาเราตีออกไปเนี่ย การ control มันจะยากกว่า
ครับผม
แต่ตัวเนี้ย mini driver ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเน้นการ control ของลูก
ครับ
ไม่ให้ออกซ้ายออกขวา แล้วก็อยู่ในแฟร์เวย์ตลอดนะครับ เวลาตีอย่างความแม่นของมันนี่จะแม่นยำมากในการตีแต่ก็ระยะนี่อาจจะห่างจาก
อืม ครับ
driver ทั่วไปประมาณ 10 หลา อันนี้ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะฮะ
นี่
ลดเหลือ 13,200 ครับตัวนี้ครับ
โอ
ตัว้ล่าสุดเลย
เขาเรียกว่าตัว mini driver นะ
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ
UFO Air DD
Air DD ครับผมครับผม
นี่ถ้าใครสนใจ
ครับผม
mini driver นะมาได้เลยนะบูธคาสโก้นี่
ครับมาทดลองได้ ครับ
มี demo ให้ลองด้วยนะนี่
ใช่ครับใช่ครับ มีทั้ง R แล้วก็ S นะครับ มีสอง
มีก้าน R ก้าน
ครับ
S มาลองได้นี่
ครับผมครับ
ผมว่ามันก็ดีนะ เอาให้อยู่ในแฟร์เวย์ไว้ก่อนนะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันคืออะไรครับพี่
เป็นแบบคล้ายๆแอร์อยู่ข้างหลังนะครับเพื่อให้ลอยได้ง่ายเวลาตี
อ๋ อเขาเรียกว่า aerodynamic นี
ครับใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ผมครับผม
่ โอ้โหเฮ้ยล้ำอ่ะ
ครับ
ผมเพิ่งมาเห็นนะเนี่ย
ครับผม
โอ้เจ๋ง
ครับผม
แนะนำตัวเลยพี่
ผมนาวินครับ
พี่นาวินนะครับ
นาวินจันยานะครับ อยู่ร้านคัสโกกอล์ฟธนยะครับผม
นาวิน ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
มาหาพี่นาวินได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ
อันนี้ด้านข้างนะครับก็มีบูธของ Scale นะครับ ตะข่ายซ้อมนะครับ นี่ มีอะไรบ้าง อันนี้มีเขาเรียกว่าเป็นที่ซ้อมชิปนะฮะ แล้วก็มีใช้ลูกโฟมชิปก็ได้ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นตะข่าย มีตะข่ายนะนี่ เอ๊ะ นี่เฉพาะพรมซ้อมไดเหรอ ให้ feeling หญ้าจริง มี 3 ระดับ มี 3 หญ้าในอันเดียว อ๋อ ปักทีได้ด้วย นี่ของสเกลนะครับ ติดต่อไปได้นะฮะ มี 3 ระดับ อันนี้หญ้าแฟร์เวย์ อันนี้หญ้านุ่มๆหน่อย ปักทีได้ อันนี้ rough นะส่วนอันนี้ก็เป็นลูกโฟม นะ ตีแล้วมันก็ ตีในบ้านแล้วมันไม่สร้างความเสียหายอะนะนี่ อันนี้ไอ้ที่ซ้อมชิปนี่ แล้วก็ตะข่ายนี่ ก็หวังว่าจะเต็มอิ่มกับ การมาเที่ยวในครั้งนี้ของโปรเจกต์นะครับ ที่งาน Thaniya Driver Fair นะครับ อยู่ที่ลานอีเวนต์ชั้น G นะครับ ตึก Thaniya ไป เจอกันครับ Golfjetsup ครับผม